จากวุก
สวัสดีครับ Hello and greetings from beautiful กาฬสินธุ์สวัสดีปีใหม่และสุขสันต์วันเด็กด้วย ทุกวันนี้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษกำลังเปลี่ยนไปครับ เราจะมีพวกคำทับศัพท์ หรือว่าคำที่ยืมจากภาษาต่างๆ เอามาใช้ในภาษาไทยตรงๆเลยครับ เช่นในยุคดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัลเราจะมีหลายคำ คำแรกก็คือ platform platform เราน่าจะคิดถึงรถไฟเนาะชานชาลาคือ platform แต่คำนี้แปลว่าฐานระบบก็ได้ครับ เช่น YouTube Facebook Twitter Instagram TV that's a platform คำที่สองคือ content content หรือว่าเนื้อหาความรู้ต่างๆครับ คำที่สาม subscribe เคยได้ยินใช่ไหมครับsubscribe ติดตามและคำสุดท้าย email หรือว่า electronic mail คือจดหมายที่เราส่งผ่านระบบ electronic หรืออินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ ได้ยินบ่อยแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสะกดยังไงเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นภาษาไทย เดี๋ยวพี่กบกับพี่อาเมนมีคำถามเกี่ยวกับคำทับศัพท์ ให้น้องๆมาร่วมสนุกกัน Good luck and please remember, be happy, be healthy, and keep learning English. Happy Children's Day and so long from กาฬสินธุ์สวัสดีครับ.